โอ้ บรรยากาศดีเปิดเพลงน่าจะดี เอ้า คุณเก่งบ้าบิดทำอะไรน่ะ ไปดูกัน คุณเก่งบ้าบิดทำอะไรคะ
ทำข้าวจี่ครับ
มันต้องเอาโน่นไปย่างข้างในใต้ไฟ
ต้องใส่ไข่ด้วยไหมคะ
ใส่ครับ อากาศมันหนาวครับ
ใจ อย่างนี
กินข้าวจี่ครับ
้
ตาตุ๊ดตาตุ๊ด
จะคอซีทาบลาต่อดีบันนาวแล้วบันน้องนั้นน่ะมันหนาวยังพี่
เพชรไปเอาจักรยานกูผ่า
ย่าน่ารักมาก จะเต้นเก่งมากคนไหนไม่น่ารัก
จะถ่ายสายดิ เร็วไป เดี๋ยวพ่อถ่าย
หลำด้วยสวยเนี่ย น่ะ
อันนี้น้ำเพชรนะครับ ลูกสาวคนกลาง ดูท่าทงท่าเต้น ไปข้างบนบนไฟนู่นครับ
ย่าเลี้ยงย่ามา
เอามาหันมา หันมา
แม่ก็มีแต่ตัดทองให้ย่าเลี้ยงย่ามานั่นนี่
เอาข้าวจี่ก็จะไหม้
เออ
กลับเลยกลับ
นี่
เลยยะ
ลองกลับดิพ่อ มากิน
เดี๋ยวจะเพิ่งใส่อย่า
ไม่จะเอาใส่ใน
แม่นั่ง
เพิ่งใส่
นั่นจะเอาใส่ขา
เอาแม่นั่ง
นี่ ตัวป่วนมาแล้วครับ ตัวป่วน
ไม่แจ่มไฟอ่ะ ไม่อยากไข่
พอแล้ว
เปิดฝาขึ้น
เปิดขาขึ้น พ่อเปิดขาขึ้น
มีในตะกร้านะ
อันใหญ่นะเราอยู่ตรงโน้นนะน้ำเนอะ
อย่ามาถ่ายได้ไหมเนี่ย
ทำข้าวกี่ให้กินครับ <laughs> ถ่ายกันจะเป็นไรล่ะครับ
ที่อันใหญ่อ่ะ
นี่ยูทูบเบอร์เนี่ย
เร็วเร็วมันร้อนเนี่ย
ซื้อดีๆมาสักอันดิมันไม่กี่ตังค์หรอกอันดีๆอะ
แยะ น่าจะแกเก็บมาเป็นกองมันอยู่ตรงไหนน่ะ
เอามาใช้สิ
ใหม่เอี่ยม
<laughs>
ประเด็นคือว่าเวลาจะปั้นข้าวจี่เราต้องปั้นให้มันแน่นๆไม่งั้นมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ไงเก่ง
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็ทำไมไม่กดให้มันแน่นๆถ้าเธอใส่ไข่ไป
เธอไม่กดให้มันแน่นๆนะ
ไฟมันแรงไป
เยอะ
มันไม่ใช่อะ
หน่อยมั้ง
<laughs>
แกไม่กดข้าวเหนียวให้มันแน่น
กดไปแน่นแล้วเธอก็กดเข้าไปแล้วอะ เธออย่าไปชุบไข่เยอะดิ
แม่กลับอ่ะ
ๆอ่ะทำเองอ่ะ
แม่กลับอันนี้ดิ แล้วน้ำผ่ากลับอ่ะ ไปจับงั้นก็เละหมดเลย
<laughs> เออขากลับเอาใช่หมู ปิด ปิดไป
เอากะย่ากลับเลย
ปิดไป ปิดไป เออ
เอากลับไป
กลับดิ
กลับไปที่ก็ให้มันทางนี้มันไอ้นั่นน่ะโดนไฟอ่ะ
เนี่ยทางนี้มันยังไม่เหลืองแล้วทางนี้มันเหลืองแล้ว
ก็ยังไม่ได้ใส่ไข่มันก็ไม่เหลืองอ่ะเจ๊
เละหมด
เขาก็ไม่เคยทำนะครับ
แม่จะไปจับทำไมแม่กาช้อนมาตักลาดแล้วก็จบ
โอ้ยก็เนี่ยไงก็เพิ่งเอาช้อนมาก็จะเอาเข้าไว้เข้าตรงกลางไง
เออ
เนี่ยจะเอาเข้าไปตรงกลาง
นี่ครับ จะเป็นแม่ค้าข้าวจี่เละหมดแล้วครับ
เนี่ยไงช้อนเนี่ยเอา อย่าเพิ่งกลับดิ อย่าเพิ่งกลับดิ
<laughs> เอา